สวัสดีค่ะฮัลโหล大家好今日嚟整啊滷水啊呢個誒滷肉俾大家睇下，台灣滷肉噶。วันนี้จะมาทำพะโล้หมูสามชั้นอ่าไต้หวันให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วนะคะ呢度係三層肉啊，切細細粒啊，細細嚿啊，切好細好細嘅啊，切啊。啱啱好嘅啊，切唔大唔細嘅啊，啱啱好切細嚿啲啦，OK 啊。ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ มันมีอ่า อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะเราเราจะเลือกเฉพาะอ่าที่มีมันเยอะๆนะคะ เอาการนี่ก็สาม層肉咧，เอาจากการอ่าโตที่จี้ฟองอ่ะโตที่จี้ฟองแล้วเจ๋งเราเฮยแล้วจะวิโหเสกโหโตแกอ่ะโอเคนะคะ มีกระเทียมสับอ่า蒜蓉啦。炸紅蒜啦，อันนี้ก็จะเป็นอ่าหอมหอมเจียวนะคะ หอมเจียว หอมแดงเจียวนะคะ ใส่หอมแดงเจียวด้วยนะคะ โอเค หอมแดงเจียว เราจะใส่ไข่ใส่ไข่ไก่ด้วยนะคะ โอเค นี่จะเป็นไข่ไก่นะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยจ้า เราเลยเจ๊งละ ค่อยฟอสินะ เปิดไฟทำกระทะให้ร้อนก่อนจ้า เราจะใส่น้ำมันนิดนึงก็มาเอาจะวุยฟองซิ้วๆอ่าเหย่าเราเฮยเป็กกะที่อ่า三層肉嘅脂肪出嚟啊เราจะใส่น้ำมันไปนิดนึงเพื่อให้เราจะใส่หมูสามชั้นเข้าไป เราจะอ่าทำให้มันมีอ่าหมูสามชั้นน้ำมันน้ำมันหมูสามจากออกมาจากหมูสามชั้นจะได้ง่ายนะคะจะได้ไม่ไหม้จ้ะโอเค ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันนิดเดียวต่อซิซิวเหย่าตะกะละโอเคให้คำต่อทำให้กระทะร้อนก่อนนะคะ ตังก็เคยหยิดสินะถอยว่านโหลหยกกากำจัดเสียงถอยว่านโหลหยกกาโอเค ฟองที่ซ้ำช่องหยกเหรอเฮ้ยก็อยู่เป็กก็เคยอ่าจี้ฟองอ่าจี้ฟองช่วยเหลือจี้ฟองที่เหยาช่วยเหลือเราทำให้มันมีน้ำมันหมูออกมานะคะ เจียวต่อไปเรื่อยๆจ้ะเจียวจนกว่าน้ำมันหมูจะออกมานะคะ ไฟอ่อนๆนะคะไฟอย่าแรงมากนะคะโอเค慢慢啊細火啲啊，唔好太大火。โอเค由得佢燜啦，由得佢煮啦啊，逼佢脂肪出嚟啊。ทำให้น้ำมันหมูออกมาให้หมดก่อนนะคะ 逼脂肪出嚟先啊，冇心急啊。โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จิ้มเถากิน มาค่ะน้ำมันเริ่มออกแล้วก็ยังไม่ได้ที่นะคะ但係而家開始啊，逼咗啲啊脂肪油脂肪出嚟啊，仲未得啊，仲要多啲啊，仲要出晒嚟啊，脂肪出晒嚟啊！เราจะให้น้ำมันออกมาจะให้หมดเลยนะคะ ยังไม่ได้ที่นะคะ ยังไม่ได้ที่นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้น้ำมันหมูออกมาให้หมดก่อนจ้า ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เหลืองเลยนะคะ 炒到佢金黃啊，整咗佢啊啲肥脂肪出晒嚟啊。โอเคทำไปเรื่อยๆจ้ะ พักไว้ก่อนนะคะ โอเค เราเจียวน้ำมัน เราเจียวหมูสามชั้นมาออกประมาณนี้แล้วเหลืองสวยประมาณนี้แล้วนะคะ ก็มาอ่าเป็กเจ้าก็ที่จีฟองอ่าที่เหยาชุดทรายเหล่ละ咁就放啲蒜蓉落去啊。ทีนี้ก็ใส่กระเทียมสับเข้าไปจ้ะ กระเทียมสับเนี่ยเราใส่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะไหม้จ้ะ 蒜蓉咧最尾先落啊，因為咧如果早啲落咧就會啊燶晒㗎，就唔好食㗎，就會有啲啊味咧就唔中意㗎啦。啊，咁啊放落去，咁啊炒一炒佢。炒得佢出香味啊！
呢個餸係肥啲啊，大家啊，มันก็จะมันหน่อยนะคะ มันจะออกมันๆหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้ะ ก็ฟองก็ที่เอ่อเจ้าเราเลยอะ ถ้าใครไม่มีเหล้าจีนก็สามารถใส่เหล้าขาวได้จ้ะ ฟองที่ซีอิ๊วเจ้าเราเลย การที่ซอยใส่น้ำเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำเข้าไปกะประมาณนะว่าเราจะเราจะตุ๋นเนี่ยประมาณห้าสิบนาทีนะคะโอเคนะคะ我就會誒燜大概咧五十分鐘㗎，我拉咗落調味料啦。ใส่ซอสน้ำมันหอยเข้าไปจ้ะ ใส่พอประมาณนะคะ เดี๋ยวมาชิมได้จ้ะ ใส่สองสามช้อนก่อน 落大概兩三斤左右啦。โอเค ใส่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาชิมได้最尾先啊試味โอเคอ่ะ ก็มาฟองที่ทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาลเข้าไป น้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ 放啲糖多少少啊，就會有少少啲甜味啊。โอเค係咁多先啊，再試味啊。ทีนี้เราจะมาใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปจ้ะ ก็มาฟองที่โหลอ่าก็ที่ โหลเช่าเหรอเฮ้ย โอเค 少少呢個胡椒粉，ใส่พริกไทยเข้าไปจ้ะ ใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไรนะคะ 跟住我就會落少少白醋落去嘅，一啊一斤白醋，ใส่น้ำส้มน้ำส้มสายชูเข้าไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ โอเคนะคะก็มายาวต้องเคยมันละอ่าห้าสิบนาทีนะคะ ตุ๋นประมาณห้าสิบนาที ทีนี้เราก็จะมาใส่กระเทียมอ่าไม่ใช่ หอมแดงหอมแดงเจียวนะคะกำมาหลอกที่จาซืนอ่ะจาซืนอ่าจาก็จาแล้วก็หงซืนจาหงซืนอ่ะหอมเจียวใส่หอมเจียวเข้าไปจ้ะโอเคตุ๋นเรื่อยๆจ้ะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณห้าสิบนาทีเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันจ้าก็มาจุ้ยตายคอยแล้วไอ้五十分鐘啊，燜大概五十分鐘啊，咁啊再試味啊，再落一陣就會落雞蛋嘅，煮大概半個鐘之後就落雞蛋嘅。เรามาตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะมาใส่ไข่เข้าไปนะคะ ตุ๋นครึ่งชั่วโมงแล้วมาใส่ไข่ไข่ที่เราต้มไว้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้าจุ้ยเท่ากินตายกะโอเคจ้าเราตุ๋นไปสักพักหนึ่งเราจะมาใส่ไข่นะคะ ตุ๋นเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วมาใส่ไข่เข้าไปจากฟองที่อ่าใกล้ตานเราเฮ้ยอ่ะสาบจอใกล้ตานฟองเราเฮ้ยจอยจี可以唔使等多半個鐘放雞蛋啊！我哋啊，你睇啲水差唔多，我哋睇啲水差唔多啊。啊，เราเราก็ไม่ต้องคอยให้ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ เราเราดูว่าน้ำเนี่ยน้ำซุปเนี่ยน้ำของเราเนี่ยน้ำพะโล้เนี่ย มันได้พอประมาณแล้วเราก็ใส่ไข่เข้าไปโอเคแล้วจ้ะโอเคนะคะ ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะยังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะชิมดูก่อนนะคะเสียซีเหมยซินชิมดูก่อนเสียซีเหมยไม่พอหวานนะคะไม่พอหวานจ้ะเค็มแล้วไม่พอหวานใส่น้ำตาลสักสองช้อนอ่าจอยก้าตัวเหลืองกั้นถองอ่ะจมเกาถิ่มาก้าเหลืองกั้นโอเคใส่อีกสองช้อนพอดีแล้วจ้ะรสชาติเค็มพอดีแล้วนะคะเกาไซหามละเกาไซหามละโอเค 由得佢燜啦，ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะจนกว่าจะครบ จนกว่าจะได้ที่นะคะโอเคนะคะจนกว่าบางทีก็ไม่แน่นอนเวลาก็ไม่แน่นอนนะคะบางทีเราต้องดูว่าตุ๋นน่ะเนื้อหมูของเราเนี่ยมันเปื่อยได้ที่แล้วโอเคแล้ว พอดีแล้วทีนี้เราถึงจะปิดไฟนะคะไม่ไม่จำเป็นจะต้องถึงห้าสิบนาทีนะคะโอเคนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ ถ้าไม่พอเค็มก็สามารถใส่ซีอิ๊วเข้าไปได้นะคะเดี๋ยวจะชิมดูอีกทีหนึ่ง อืม รู้สึกว่าจะขาดขาดซีอิ๊วไปนิดนึง จงจ้านซีอิ๊วหามาฟองที่ซีอิ๊วสีเหยาเลย เหลืองกันโดล่าโอเคประมาณสองช้อน รสชาติพอดีแล้วจ้ะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไปก็โอเคแล้วนะคะ ตุ๋นจนกว่าจะได้ที่จ้าชิมดูก่อนนะคะ อืมรสชาติอร่อยแล้ว perfect รสชาติอร่อยมาก รสชาติไม่หวานมากนะคะเจ้าหมูกำถิ่นแกฮะกว่าต้าเยาซิวซิวอ่าทิมเมแกฮะหมูไทยถิ่มอ่ะ เดี๋ยวยีซีเมแกฮะยีซีเมเลยจงยีเกถิ่มจะเกถิ่มอ่ะโอเคอ่ะ มันเกาหามจะหลอดที่สีเยาเราเฮ้ยก็มามันเลยก็มาช่ำโตกันละฮะโอเคก็จะหยับทรายเมกันละตุ๋นต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเจอกันช่วงสุดท้ายจ้ะโอเคนะคะ轉頭見 มาดูกันจ้าได้ที่แล้วนะคะโอเคแล้วนะคะ 搞掂啦大家 燜滷水搞掂啦ปิดไฟได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยจ้าล่ะ搞掂啦好靚啦送飯一流啊大家มาสีเบตากาไทยละ อ๋อซีเมละโอเคมาชิมให้ดูนะคะ นี่จ้ะ 仲可以再燜㗎，再腍啲㗎。如果大家中意腍啲就再燜落去啊，再燜再腍啲啊。ถ้าอยากจะนิ่มกว่านี้นะคะให้ให้ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะ อืม สามารถตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ตุ๋นจนกว่าจะเปื่อยนะคะ โอเคจ้าแค่นี้แล้วจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย